ดราม่ามากเลย อ่ะพี่วัดเอาเรื่องแรกก่อนเลยละกันล่าสุด
เรื่องอะไรฮะ
เข้าเรื่องเลย
กับการประกาศ รับสมัครแดนเซอร์สาวหล่ออันนี้คือยังไงคะ
อ่า ฮะ คือเราอยากให้ มีน้ำจิ้มเพิ่มสำหรับแฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ตของเรา
อ่า
แล้วตอนนี้เราจะมีคอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะ อย่างวันที่
อืม
17 สิงหาคมนี้ก็จะมีชาล็อต Possible
ค่ะ
2 แล้ว November ก็จะมี อิงฟ้ามหาชน
อ่า
3 แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตเล็กๆ อีกหลาย ๆ ครั้งนะครับรวมถึงวง
อืม
Odaisy จะกลับมา
อ่า
เผื่อบางช่วงวงเหนื่อยๆ ก็จะได้เต้นสลับบ้าง
อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราปกติเขารับกันผู้ชายผู้หญิงแบบโชว์ซิกแพคเห็นลำไยไหทองคำ
อ่า อ่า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 
โชว์ผู้ชายแท้
คิ ดว่ามันไปตลาดเดียวกัน
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเราต้องแหวกตลาด
อ่า
เพราะว่าคนที่มานั่งดูเนี่ย 99.99 ไม่ใช่ทองนะฮะ
อืม อ่า
99.99 เป็นผู้หญิงแล้วเป็น LGBTQ+ เดี๋ยวนี้
อ่า
A บวก A B C ยัน
เออ
Z เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาดูศิลปินเนี่ยเขาก็ชอบ แต่ว่าแดนเซอร์อ่ะบางทีแบบเขาก็คงอยากจะเห็นนั่นในสิ่งที่เขาอยากเห็น
อืม
นะครับผู้ชายเขาก็อยากเห็นแต่ว่าเขาอาจจะไม่อิน
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดกลับหัวกัน เราก็คิดว่าอยากจะเพิ่ม benefit ให้เขา
อ่า
ก็คือให้เขา enjoy dancer
ค่ะ
เผื่อว่าแดนเซอร์จะดังรับตรงรับทิป
อ่า
มันต้องมี moment นี้สิ
อ่า
ไหนๆ moment นั้นลำไยก็เอาไปแล้ว นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเอาอีก
อ่า
เอากันไปหมด ถ้าเราไปเอาอีกอ่ะ เงินมันจะฝืดนะ
อ่า
ฮะแล้วก็คนที่มาดูเราเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วกลุ่มที่เปย์จ่ายผู้ชายอ่ะ
อ่า
มันน้อยมาก
อ่า
เราต้องเสิร์ฟให้
อ่า
ร้านนี้
ให้ตรง target
เขาชอบ Chinese food อาหารจีนเราก็เสิร์ฟจีน
อ่า ค่ะพี่วัดค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีที่มันเป็นแดนเซอร์สาวหล่อเนี่ยพี่วัดต้อง หน้าตามันต้องนำมาด้วยไหม
หน้าตานำบุคลิกนำขอให้น่ารัก
อ๋อ
แล้วก็ขอให้หล่อแล้วก็ขอให้ดูแบบเฮ้ยดูแล้วเหมือนผู้ชายมาก
อ๋อ
แต่ไม่จำเป็นหลายคนตั้งโจทย์เลยเฮ้ยสาวหล่อมันต้องมีกล้ามเหรอไม่จำเป็นนะ
อ่า อืมอืม
บางคนแบบ ตั้งใจว่าเออ จะต้องมีเหมือนณเดชน์ในละครเวทีหรือเปล่าไม่จำเป็น
อ่า
เอาเป็นว่าหลากหลายสไตล์แต่ขอให้ดูแล้วแบบ
อืม
มีความเป็นแบบน่าสนใจมี sex appeal สำหรับ
อ่า
เพศที่เขาอยากมองอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ่า อันนี้พี่วัดตั้งใจจะรับทั้งหมดกี่คนคะ
รับทั้งหมดประจำเลยนะฮะมีเงินรางวัลแล้วก็มีเงินเดือนประจำแค่10 คน แต่ว่าเปิดรับสมัครวันที่
อืม
21 นี้ฝากด้วย กรรมการในวันที่ 21 สำหรับในการรับสมัครก็คืออิงฟ้า
อ่าอิงฟ้าจะเป็นคนคัดเลย
ให้อีฟาเป็นคนคัดเลือก
อ้าวก็ เป็นตัวตอบโจทย์
เอ
เออ
พี่วัดเนี่ย
อิงฟ้าชาลอตมีนาอุ้ม
เออ
จะเป็นผู้ยื่นใบสมัครให้
อ่า
เออ
อ่า
แล้วคุณจะได้สัมผัส อะไรนะศิลปินในอนาคตของคุณแบบใกล้ชิด
เออ
รับสมัครหมดนะฮะแล้วเราจะประกาศวันที่
ค่ะ
23 ว่าใคร
สองวันตัดคัดเลย
วันที่ 21 รับ
เออ
อ่า
23 จะประกาศบนเว็บไซต์ว่าใครจะเป็น
อ่
30 คนสุดท้าย
อ่า
า
แล้วก็มีเก็บตัวเหมือนนางงามเลย
เออ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้พี่วัดคือทำเป็นเหมือนแบบ
มี preliminary
นี่
มี final
อ่า
เดี๋ยวคุณเต้ยรับงานไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวครับ
ทำเป็นเรียลิตี้เลยไหมพี่วัด
เออ
มีเก็บตัวก็อาจจะไม่ถึงกึ่งเรียลิตี้แต่ว่าก็ทำเหมือนนางงามอะครับ
อ่
เออ
เพียงแค่ว่านางงามเตะบอลเลย
า
ค่อนข้างที่จะเล่นใหญ่
<laughs> เราก็จะมีกิจกรรมนะว่ายน้ำแข่งดูปอด
อ่า
เออ
ใส่เอ้าจริง
เออ
อันนี้เรื่องจริง
เอ้านี่มาเผยที่แรกเพิ่งเสร็จประชุมเสร็จมาเนี่ย
อ่
เออ
ยังร้อนๆอยู่เลยต้องมีว่ายน้ำแข่งดูซิว่า
า อืม
สรีระเป็นยังไงใครบอกว่าสาวหล่อจะไม่ประกวดชุดว่ายน้ำเดี๋ยวคอยดู
อ่า
พี่วันเราเรื่องของเรื่องของการตัดหน้าอกมีผลหรือรับ
ตัดหรือไม่ตัดก็ได้
อ่
ก็ได้อ่
ผ
า
า
มสั้นหรือผมแอบยาวก็ได้
อ่า
ได้หมด
เพราะบางคนผมยาวแต่แบบในใจแมนมาก
เออ
อ่า
แล้วก็ชัดเจนว่าเขาเป็นเพศนี้
เออเออ
อืม
เราก็ยินดี
อ่
อ่า
อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ที่สำคัญที่สุดคือต้องมาสมัครกันที่
า
MGI Hall ตั้งแต่
อ่า
10 โมงเช้าวันที่ 21 เปิดรับสมัครวันเดียว
อืม
ไม่มีสมัครออนไลน์
ค่ะ
ไม่มีเพราะเราต้องการดูตัว
อ่
อืม
นะครับแล้วก็เวลารับสมัครก็จะมีการสัมภาษณ์
า อืม
อ่า
สดๆเลยนิดหน่อยโดยคณะกรรมการที่เล่าไป
อ่า
อ่าเห็น
อ่า
นะครับเขาก็จะซักไซไล่เลียงแล้วเราก็จะสรุปผลประกาศ 23 เอาแค่ 30 คน
อืม
มาเก็บตัวแล้วก็มงแค่ 10 วัน
อ่า
final ครับ
เอา10 โมงเหมือนกัน
เอา 10 โมงมีเงินรางวัลใหญ่โต
อ่า อ่า
นะฮะมีนะฮะอะไรนะมีของรางวัลมีเงินรางวัลแล้วก็มีงานประจำทำ
อ่าก็คือ10 คนนี้ที่ได้มาก็คือจะเซ็นสัญญาเป็นแดนเซอร์ประจำให้เราเลย
ใช่ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่คุณชอบ
อ่
อื
เรียกว่า
า
ม
คลุกวงในไปไหนไปกันสังกัด
อ่า
อ่า
MGI
อ่า
อันไหนๆก็พูดเรื่องงานแล้วขออีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่วัด
เออ
เอา
สำหรับนางงามที่มาขอบคุณ
เออที่พี่วัดไลฟ์สด
กัน มันผ่านไปแล้วปล่อยเขาไปเถอะ
อ่า
ปล่อยน้องไป
แต่ก็คืออันหลังจากนั้นเราได้มีการเคลียร์กับน้องแล้วถูกไหมคะ
ก็ อ๋อเฮียสิครับวันนั้นน้องก็ขอโทษเลย
อืม
วันนั้นน้องก็ขอโทษเลยทันที
อืม
ตอนบ่ายแต่ว่าผมเป็นคนค่อนข้างที่จะ ชัดเจนอ่ะ
อืม
บางทีสอนคนเนี่ยบอกอย่างเดียวไม่ได้ต้องหาวิธีให้เขาได้รู้ถึงสิ่งที่ได้รับจริงๆเขาจะได้จดจำ
อืม
อย่างพี่วัดไม่น่าจะแบบครั้งเดียวแล้วถึงจะออกมาพูดน่าจะเป็นพฤติกรรมที่หลายครั้งแล้วหรือเปล่า
หลายครั้งแล้วเพราะคนส่วนมากจะมองว่าพี่วัด
มันมีมาบ้างครับแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราค่อนข้างที่จะเร่งรีบ
อืม
แล้วก็ต้องทำงานกับคนหมู่มาก
อืม
มันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ ปล่อยผ่านได้
อ่า
นะฮะก็พูดง่ายๆว่าวัน final ซ้อมสำหรับ final show ครับ
อืม
มันจำนวนคนมันเกือบร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้มันผ่านไปได้
อืมกับเรื่องคนดูแลล่ะคะ
ฮะ
คนดูแลนางงาม
ที่พี่วัดได้มีการรู้ถึง
ก็วันนี้ใส่อะไรมาครับ ก็
ได้ไหมคะ
เสื้อ
ได้ไหมคะอย่างนี้
ก็ให้ไปต่อชายเสื้อให้เรียบร้อยแล้วต่อแขนนิดหน่อย
เออ
เออ
ที่
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราได้พูดกันไปหลายๆครั้งแต่แบบผ่านผู้ช่วย
อืม
ผมก็ไม่รู้ไปพูดหนักหนาแค่ไหน
อืม
มันก็ยังคงเห็นอยู่ก็เลยแบบ พูดแบบจริงจังไปเลยแล้วก็เลยออกมาพูดผ่านสื่อนิดนึงเพื่อให้เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วนะ
อืม อืม
เราไม่อยากให้คนตามศิลปินเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนตั้งคำถามว่าคนนั้นคือใคร
อืม
ทุกบ่อยมากที่คนแบบน้องคนนั้นเป็นใคร
อ่า
มันมีแสดงว่ามันมี feedback จากลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีครับมีเอาต้องยอมรับว่าบางทีมันดูไม่สุภาพ
อืม
เพราะว่าแกจะโชว์พุงตลอดใช่ไหมฮะแล้วก็เสื้อไม่มีแขน แล้วก็ไม่ใส่เสื้อชั้นในใช่ไหมฮะแล้ว
อ่า
แกก็เป็นคนมีเยอะของเยอะอยู่
แต่เห็นเหมือนพี่วัดเองก็คือในไลฟ์เหมือนกลายเป็นไปกดดันทางทีมบริษัทพี่วัดเองว่าถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้ก็คือ
ใช่ ก็คือผมจะมีไม้สุดท้ายคือ
ทีมงาน
ถ้าบอกกันแล้วไม่รู้ว่าสื่อสารกันยังไงจนทำให้มันยังมีอยู่ก็คนที่รับ
อืม
ผิดชอบไปก็คือต้องเป็นคนของเรา
อืม อ่า
เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าเขาต้องไม่ลืมที่จะต้องดูแลในสิ่งเหล่านี้
อืม หลังจากไลฟ์สดไป feedback เป็นไงบ้างคะจากทางน้องได้มีการติดต่อหรือได้คุยอะไรกัน
ก็อุ้มอุ้ย <laughs>
<laughs>
ก็อุ้มก็ message มาทันที
อ่า
ว่าหนูจะให้เขาปรับปรุงอย่างไม่ให้ผิดพลาดอีก
อืม
แล้วก็ขอบคุณที่แบบตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามตั้งใจทำงาน
อืม
ก็ส่ง message มาขอโทษ
อืม
นะแต่หลังจากนั้นก็ผมยังไม่ได้เจอน้องผู้ช่วย
อืม
นะครับวันนั้นไปถ่ายละครสั้นกันน้องพอดีไม่ได้ไปก็เลยยังไม่ได้เจอหวังว่าคงจะไม่มีหรอกครับเพราะว่าน้องรับปากแล้ว
อืม อืม
อุ้มรับปากแล้ว
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ทางอุ้มเองก็เคยได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็เคยได้เหมือนมามีการเตือนเรื่องการแต่งตัวมาแล้วเหมือนกันแต่ว่าทางน้องเองก็คือเหมือนปฏิเสธเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเกิดสมมุติมาทำงานเนี่ยยังไงก็ต้องปรับตัว
อืม
คือถ้าไปเที่ยวส่วนตัวดึกๆดื่นๆหรือไปธุระไปนั่งกินขนมกันผมก็คงไม่ว่าแต่ทุกครั้งที่เจอลูกค้า
อ่า
ทุกครั้งที่เจอผู้ร่วมงาน
อืม
ทุกครั้งที่ไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเห็นภาพแบบนี้ซึ่งมันต้องเรียนตรงๆว่าไม่เหมาะครับ
อืมมันส่งผลต่อองค์กร
นะ เราไม่เคยมีครับนะฮะเราไม่เคยมีอย่างคุณซันอย่างเงี้ยเขาก็ตามอิงฟ้านะมัดหมี่ก็ตามอิงฟ้าเราก็จะแบบแต่งตัว
อืม
ค่อนข้างเนียบ
อืม
เพราะว่ามันหนึ่งคือความน่าเชื่อถือ
อืม
สองคือความสะดวกสบายในการร่วมเฟรมเผื่อบางทีต้องอยู่ใกล้
อืม
มันจะทำให้คนไม่มีคำถามว่าทำไมคนติดตาม
อืม
ถึงวางตัวแบบนี้ทั้งที่ตัวเขาก็ทำงานดี
อืม
ขาดเพียงแค่ อยากแต่งตัวแบบนั้น
อืม
ก็ต้องบอกให้น้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอย่าโกรธกันเพราะว่าทุกอย่างคือการพัฒนา
อืม
แล้วก็ทุกอย่างคือความเหมาะสม
อืม
เราอยู่ในวงการบันเทิงความเหมาะสมสำคัญมากครับ
คือเหมือนตอนนี้ก็คือถ้าเกิดน้องกลับมาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวพี่ณวัฒน์ก็ยังยินดีที่จะให้น้องคอยตามอะไรอย่างนี้ได้ปกติ
อ๋อ ทำอยู่ครับปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่
อืม
นะฮะยังรับวิ่งหาของหาอะไรให้อยู่นะครับเพียงแค่ว่าปรับเถอะครับยังไงก็ยังต้องทำงานอยู่ด้วยกันปรับแล้วทุกคนมันจะทำงานด้วยความสะดวกสบาย กองถ่ายทำกองอะไรเงี้ยผู้ชายก็เยอะ
อืม
โอเคถึงแม้ว่า <coughs> จะเป็นสาวประเภทสองแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สภาพมันก็เหมือนผู้หญิง
อ่า
นะฮะมันก็ต้องระมัดระวัง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าน้องอาจจะเป็นคนเปิดเผยแต่ว่าบางทีผู้ชายก็เยอะ
อ่า อืม
เขาอาจจะไม่ได้แบบคิดเยอะแต่ว่าเขาก็ต้องรักษาระยะห่างและระวังเรื่องสายตาทั้งที่บางทีเขาอาจจะไม่อยากจ้อง
อืม อืมอืมอืม
แต่บางทีมันอยู่ใกล้มากผู้ชายเขาก็บอกว่าบางทีพวกเราก็ลำบากใจเพราะว่าบางทีต้องแบบ
อ่า
ล้วงนู่นไวเลสจับนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็นิดนึงครับ
อ่า
พี่ว่าขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งเรายังไม่เคยเหมือนแบบทางหมอข้าวโพดได้มีการเข้ามาคุยกับเราหรือยัง
อืม อ่า
ครับ
ในเรื่องในการที่แบบถอนออกจาก T-Pop
ก็ เขาคุยกับผู้ช่วยผมก็โอเคนะครับ
อืม
เพียงแค่ว่ายังรู้สึกเสียดายถ้าเขาไปเนี่ยเขาอาจจะเจออะไรใหม่ๆในชีวิต
อืม อืม
ที่อาจจะไม่ใช่ ดีว่าทรงพลังเ
อืม
อืม
พราะผมอยากให้เขาร้องเพลงแบบ relax ไม่อยากให้ร้องเพลงแบบ
อืม
โชว์ power ตลอดผมก็เคยบอกเขาว่า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ ข้าวโพดมีหลายอย่างอยู่ในตัวที่เก่ง
อืม
แต่อย่าโฟกัสในสิ่งที่เราชอบที่สุด
อืม
อืม
ลองโฟกัสไปในบทอื่น เป็นดารานักแสดงไม่ใช่ว่าเล่นได้เฉพาะ comedy
อืม
นะต้องเล่นบทชีวิตได้หรือไม่ใช่เล่นเฉพาะชีวิตต้องเล่น comedy ได้
อืม
แต่ว่าน้องก็ขอเลือกในสิ่งที่น้องมีความสุขน้องบอกอย่างนี้เราก็เลยยอมรับยัง
มันส่งผลอะไรกับบริษัทหรือมีการปรับอะไรยังไงบ้างไหม
ไม่ได้ปรับเลยครับ
อืม
ไม่ได้ปรับเลยเพียงแค่ว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ย เรื่องปรับเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเพียงแค่ว่าตอนนี้สัญญาก็ยังอยู่
อ๋อ
นะฮะน้องก็ยังคงต้องทำงานก็วันที่5วันที่6ก็เรียกน้องมาร้องเพลงในงานปาร์ตี้
อืม
เออ
นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะไปทางไหน
เออ
อืม
เอาจริงๆก็
คือแสดง
ต้องยอมรับว่าน้องก็ไม่ได้ชอบงานแสดง
เออ
อ่า
น้องก็ไม่ได้ชอบลักษณะเหมือนแบบ เยาว์วัย
อืม
ที่เป็น girl group ก้องแก้งนิดหน่อยน้องก็ยังไม่ชอบ
อืม
น้องชอบ power น้องอยากร้องเพลงที่เป็นแบบเพลงสไตล์ดีว่าน้องบอกน้องอยากออกเพลงแนวนั้นแต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเพลงแนวนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
อืม
มันจะเหมาะกับตลาดหรือเปล่า
อืม
เกรงว่ามันจะซีเรียสกันไปใหญ่ครับ
อืม
แต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่วัดค่ะตอนนี้แฟนนางงามกำลังแบบตั้งคำถามเยอะมากกับคำว่า T-pop ของมิสแกรนด์กี่โมง
กี่โมงกี่โมง
คือยังไม่เห็นมีความแบบ
เฮ้ย
เป็น T-pop
อ่า
ฝาก
อะไรเลย
เออ
ด้วยตอนนี้ เขาอยู่ที่เกาหลีกันมา10 กว่าวันแล้ว
อ่า
เออ
เขาเป็น T-pop อยู่แล้วนะ
อ่
เออ
เข้าไปดูที่
า
Instagram Odaisy
เออ
อ่า
เขาค่อนข้างจะปังขึ้นแล้วผมจะบินไปหาน้อง weekend นี้
อ่า
เออ
แล้วก็ตอนนี้เพลงสากลเนี่ย1เพลงแต่งเรียบร้อย
อ่
เออ
แล้วก็เพลงที่2กำลังแต่งแล้วก็เป็นที่น่าพอใจ
า อื
นะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างยาก
อืม
กำลังจะเริ่มบันทึกเสียงประมาณสัปดาห์หน้าปลายสัปดาห์สำหรับเพลงแรก
อืม
แล้วก็ตอนนี้น้องเปลี่ยนลุคแล้วมีการเปลี่ยนสีผมตัดผม
อ่า
คือพยายามทำให้ดีที่สุดถามว่ารู้สึกเป็นห่วงไหมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงว่าจะไม่ดังเป็นห่วงว่าคนจะเข้าไม่ถึงเป็นห่วงว่าคนจะ ไม่อิน
เออ
อืม
เป็นห่วงว่าแฟนคลับจะน้อย
เออ
อ่า
เป็นห่วงทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นต้องดันสุดตัว
เออ
อ่า
จนหลายๆกระแสบางทีก็บอกว่าถ้า T-Pop มันไม่เลิศเอาหมอลำกลับมาดีไหมครับพี่วัด
หมอลำกลับมาเถอะ
อันนั้นเอาเป็นไปได้แต่เรื่องอื่นแต่
อะไรอย่างเงี้ย
Odaisy ยังไงก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
เพราะเราลงทุนตั้งเกือบ20 ล้านนะ
อ่า
อืมเออ
แล้วเราใช้นักแต่งเพลงเกาหลีครูสอนเกาหลี vocal เกาหลีแดนเซอร์เกาหลีทุกอย่างเกาหลีเกาหลีเกาหลีหมด
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งอัดก็อัดที่เกาหลี เราก็ทำให้มันสุดถ้ามันยังไม่ได้ก็ยอมรับครับว่ามันไม่ได้
อืม อืม
กับการเปลี่ยนชื่อค่ะพี่วัดหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อให้น้องๆ
เราอยากจะเอาน้องไปโชว์ในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เราอยากให้เขาเข้าใจง่าย นะครับอย่างเช่นเราอยากไปโชว์เวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อ
กัมพูชามาเลเราคิดว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือมันจะต้องเป็นชื่อกลางๆ
อ่า
ให้แบบจะมาจันเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวมันจันเจ้ามันก็ยาก
อ่า
อ่า
นะแกมแกม
อ่
อ่า
มันก็ยากอีกอะ
า
อ่า
เหมย
อ่า
อ่า
มันก็เลยเอาเป็นว่า ชื่อก็เป็นโฉลกอย่างหนึ่งให้คนได้จำง่าย
อืม อ่า
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะชื่อที่พูดไป
อ่า
นะฮะเป็นสเตฟานี
อ่า
อ่า
นะฮะจันจาเป็นชูก้าเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะใครเรียก
ชูก้าอย่างนี้ อ่า
กฎบริษัทคือใครเรียกชื่อเก่าปรับ
โอ้
อ๋อ
500ทุกน้องน้องก็โดน
จะมีการแบบเปิดงานเดบิวต์จริงๆจังๆเลยไหม
อ่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลย
เดี๋ยวกลับมาจะเปิดฟรีคอนเสิร์ตให้รอบหนึ่งเพื่อให้ดูศักยภาพ
พี่วัด อ่า เออ
นะครับว่าไหวไหม
อ่า
เออ
อ่า
นะครับก็จะเป็นเพลงของตัวเอง2เพลงเป็นเพลงของคนอื่น3เพลง
อ่า
อ่า
ก็จะเป็นแบบโชว์สั้น
อืม
จะเน้น dance performance
อ่า
ช่วงนี้ dance หนัก dance หนัก dance หนักกลับมาจะพยายามไม่ให้ผิดหวังแต่หลายคนก็ด่าตั้งแต่วัน fan meet แล้ว fan meet นั่นไม่ใช่ Odaisy เขา represent มิสแกรนด์
อ่า
อ๋ อ
แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องซ้อม
อ่า
อ่า
เขาก็เอาสนุก
อ่า
อ่า
เขาเอากันคนกันเอง
ยังไม่ได้ฟอร์มทีมเวอร์ขนาดนั้น
อ่า
คือถ้า Odaisy ต้องเปลี่ยนหมด
อ่า
เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าหน้าตาการแต่งหน้าทำผมครับ ขอบคุณ
ท้ายที่สุดค่ะพี่วัดขาเจ้าภาพปีนี้สรุปแล้วประเทศ
ครับ
เมียนมาไหมคะ
อะไรคะ
เอาให้ใบเพิ่มแล้วกัน
อ่ะ
ไม่ใช่ไทยครับโอเคฮะสบายใจ
เอเชียไหม
ไม่บอกครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยุโรปไหม
ไม่บอกครับไปแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่วัดภาพนิ่งนิดนึงค่ะ